ฮัลโหล สุกี้ ทำไมทำอย่างนั้นลูก เป็นสาวเป็นนางทำไมนอนไม่หุบไม่อะไรลูกเอ้ย ดูสินะ เอ้ยอาสายลูกเอ้ย โอ้ย เป็นสาวเป็นนาง คือมาโชว์ของลับเจ้าของจังสัน ฮะ โอ้ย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 สุกี้ สุกี้โชว์ของลับตัวเองโอ้ไม่ไหวแล้วลูก สิได้ค่าดองบ่ลูกแบบนี้ บ่ได้ค่าดองคักๆ มาพี่น้องมาดิ กราบสวัสดีค่ะ ยามมื้อแลงมาเบิ่งว่ายายดาวสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งหยังพี่น้องเห็นมาเบิ่งนำกันจ้า พวกน่ะพวกเห็นบ่ค่ะพี่น้องจ้า
เบิ่งเอาพี่น้องจ้า
ลูกสาวข่อย นอนจอบแม่เปิดเธอเลย
นางกำลังทำสมาธิ
เธอเลยก็เธอเลยเธอเลยตึกตึก
ฮัลโหลซูกิ ฮัลโหล ทำสมาธิอยู่เหรอคะ เอ้ยเพื่อน ทำเป็นบ่อยากเว้ากับแม่ซะได้ โหอยู่ได้ว่าเฮา ถ่ายรูปหันนี้เถอะ อย่ามาง้อแม่ก็แล้วกันเด้อยามนอน เซ้อเพื่อน เบิ่งดูพี่น้อง สู้กี้เบิดเธอเลยเฮ้อ โอ้ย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  ฟาด ผู้ใดมักบ่มักก็ฝาก ไลค์แชร์คอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อคอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่จ้า ขอบคุณค่ะ